คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
แทมแทมโอ้ยก็มาแล้วนะสำหรับเกมโดดนะ เกมวัวโดดที่เรารอกันนะจากที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะที่เราเล่นมาจงเว2กันไปเนี่ยก็คือแม่งอยากจะเล่นโดดอะเกมโดดอะเกมอะไรก็ได้โดดอะไรก็ได้ยกเว้นหนูโดดแค่นั้นแหละที่จะไม่ตามนะนะก็เอ้ยลืมแล้วนะก็สวัสดีทุกคนที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องมหานะครับผมนะก็ถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยตอนท้ายเนี่ยเราพูดไปว่าเอ้ยอยากจะลองไปตามเกมโดดดูอ่ะรอบนี้ก็มีมาจริงๆฮะแล้วเป็นเกมที่เราอยากเล่นด้วยนะวัวโดดนะน้องนะใครที่ยังไม่ได้ตรงไม่ได้ตามอัตราการตรงการแตกเวลาโบนัสเนี่ยก็รีบตามน้องนะมีอัตราการแตกมาแน่นอน 100% นะในกลุ่มเนี่ยไม่มีการหลอกแน่นอนนะเราได้ดูอัตราการแตกกันแบบบ่อยๆแน่นอนนะใครที่เข้ามาแล้วนะสามารถอยู่ในตัวกลุ่มได้ถาวรด้วยนะครับผมก็สนใจนะอยากจะเข้าตัวกลุ่มกันลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมก่อนดีกว่าทุกคน อ่ะวันนี้มากับทุน421 บาทเพราะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยเราแตกกับมาจองเว2ไปประมาณอุ้ยพันกว่าๆนะ1,800นะเยอะนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่นวัวโดดแบบทุนสูงซะหน่อยก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ bet 1ไปแล้วนะ auto 30ไปเลยนะวันนี้ทุนหนักหน่อย เล่นสูงได้เล่นสูงได้ปกตินี่10หมุนพอละแต่รอบนี้เนี่ยขอ30หมุนไปเลยเทคนิคที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ137นะ เป็น bet 1 bet 3 bet 7นี่แหละเล่นไม่ยากด้วยนะ คือปกติเราจะเล่นเป็น1 3 5หรือไม่ก็3 5 3 5 7อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอข้าม bet 5แล้วนะขยับขยับมาลงมาเล่น bet เขาเรียกว่า bet ฮง bet เอ้ย bet 7มา bet 5เฮียอะไร นะฮะนะ แต่ว่าวัวโดดเนี่ยเราต้อง พยายามนะเขาเรียกว่าพยายามอย่า up bet เวอร์เกิน แต่ถ้ามีจังหวะที่เอ้ยแม่งเหมือนจะแตกอะไรเงี้ยรู้สึกนะรู้สึกเหมือนจะแตก up ได้ทุกคน up แบบใส่หนักๆก็อารมณ์เหมือนจะมาจงเวแล้วนะ คือรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะมาหรือน่าจะโดดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับ bet สูงไปวัดใจกันดูได้แต่ไม่ต้องกดเยอะนะกดสักนิดสักหน่อยแล้วก็ค่อยถอยมากลับเป็น bet เดิมเนาะ อย่างเนี้ยตอนเนี้ยถ้าผมรู้สึกว่าเอ้ย แม่งน่าจะแตกว่ะอะไรเงี้ยก็ลองปรับ bet สูงดู อ่ะมาละเรียบร้อยโดดโดดโดดเฮ้ยโดดจริงไอ้เหี้ยสวยโอ้โห มาแล้ววัวโอ้โหแล้วเป็นส้มแต่ผมว่าไม่ใช่ส้มมันลีนี่ไง อ่ะไม่ใช่ประทัดด้วย เอาอันนี้ของจริง ของจริงเฮ้ยโอ้โหเฮียวาย 250โอเคอยู่ทุกคนนะเห็นป่ะ คือตะเกียผมเห็นรู้สึกว่าเหมือนแม่ง combo จะเข้าเว้ยเดี๋ยวต่อไปถอย bet ต่อฮะ ก็ถอยกลับมาเล่นเหมือนเดิม นะรู้สึกว่าเหมือนจะมาก็ลองกด bet วัดใจดูง่ายๆดูนะลองไปเล่นดูผมว่าเทคนิคนี้เนี่ยอันนี้มันไม่เชิงว่าเป็นสูตร แต่ว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราใช้ตาสังเกตหรือว่าใช้ความรู้สึกในการเล่นบ่อยๆเนี่ยสังเกตดูว่าเฮ้ยแม่งตัวนี้แม่งจะจ่ายปะวะเอ้ยจะเข้าปะวะอ่ะเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะโดดทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกเหมือนมันจะโดดแต่ bet 7ยังไม่ได้เล่นนะ แต่ที่จริงถึงผมจะบอกไปว่าเอ้ย bet 1 bet 3 bet 7ที่เราจะเล่นกันในวันนี้เนี่ยแต่ความจริง เราไม่ได้ว่าจะเล่นแต่ bet นั้นตลอดทุกนะ คือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนไหลเวียนในการเล่น bet อื่นไปบ้างไม่ใช่ว่าย้ำแต่ bet เดียว bet เดิมอะไรอย่างเงี้ยสูตรมาวันนี้เล่น137ก็เล่น137แม่งทั้งวันก็ไม่ใช่นะทุกคนนะ อาจจะมีโยกไป bet สูงบ้างอ่ะเนี่ยตอนนี้ไม่แตก ก็ปล่อยแล้วนะมาแล้วก็กลับมากด bet 3ต่อ เห็นไหมมันจะมีจังหวะของมันนะคือ ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ต้อง ดูดีๆสังเกตดีๆทุกคน เห็นไหมตะกี้ผมรู้สึกว่าแม่งเหมือนจะโดดแล้วแม่งกระโดดจริงๆเมื่อกี้นะไปปรับไปเป็น bet 10แล้วโดดก็แตกมา200กว่าบาทก็ไม่ได้แบบไม่ได้เต็มแผงไม่ได้คูณ10อะเนาะ แต่มาขนาดนั้นก็ถือว่าสวยแล้วนะ พอมาอีกรอบนึงรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันจะโดดนะก็ลองปรับเป็น10ดู auto 30ไปไม่แตก เฮ้ยคูณ10เอ้าเนี่ยเห็นไหมทุกคนฮะ90ก็ได้มาเดี๋ยวต่อไป bet 7เลยดีกว่า auto 10ไปฮะ bet 7 auto 10ไปนะ คือยังไม่อยาก auto เยอะฮะเดี๋ยวลองดูจากอาการก่อนว่าเฮ้ยกดมือหรือ auto อันไหนดีเดี๋ยวเราค่อยเล่นแบบนั้นละกัน เอาละ ก็จะเปิดเทอร์โบมันลงเร็วมากทุกนะเนี่ย ใครที่ไม่ได้ลองเนี่ยลองเปิดดูผมว่า work นะ บางคนแบบอาจจะ เล่นแบบ ไม่อยากให้มันลงแบบลีลาอะไรอย่างเงี้ยเทอร์โบเนี่ยเป็นตัวช่วยให้แบบเร่งความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะแต่ว่ามันก็แดกเร็วเหมือนกันนะ พยายามดูดีๆฮะในการจะเล่นเนาะอันนี้ผมถอยมาเล่น bet 1ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าไม่มาว่ะทุกคน ไม่ใช่ว่า bet สูงจะมาดีเสมอไปแล้วนะ แม่งโดดทั้งที แล้วแม่งมาโดดเบ็ดหนึ่งไงประเด็นอ่ะโอ้โหแล้วมาอย่างงี้ผมว่าได้เชื่อมนี่ไงเป็นไง ไม่ต้องเดาก็รู้นะคนเล่นไม่เป็นก็รู้ ถ้ามึงเล่นมา2ตัว2แถวแล้วก็คู่ประกบล่างนะ ยังไงก็ใช่ โอ้ย วัวแม่งจะโดด3รอบอ่ะคิดดูเหอะ เบ็ด7นะทุกนะผมอาจจะไหลเบ็ดมั่วหน่อยแต่ว่าดูจากสถานการณ์เนาะเพราะว่าตะกี้เนี่ยวัวจะโดด3รอบก็ต้องลองดูทุกนะ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะโดดดีตรงไหนอะตอนไหนนะ แต่ว่าถ้าเราแบบเฮ้ยพยายามสังเกตเกมให้เป็นดูจาก ตัวจงตัวจ่ายมันให้เป็นเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะตรงนั้น คือบางคนอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่นบ่อยๆเนาะเกมวัวดงวัวโดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสังเกตไว้ก็ดีจำไว้นิดๆหน่อยก็ดีเผื่อว่าไม่มีอัตราการแตกมาเราจะได้มาลงมาเล่นกันทุกคน เนี่ยโดดไปอีกละ เห็นไหมรอบนี้โหลดไป7นะสังเกตดูนะมีอยู่356บาทละ จะออกไปทางไหนวะโอ้โหถ้าเป็นส้มนี่ไม่ work แน่ๆทุกคน อย่างน้อยถ้าเป็นส้มหรือประทัดเนี่ยผมขอแม่งคูณ10ว่ะ ถ้าจะมาจริงๆนะเอาคูณ10มา โอ้โห315บาทโอเค ก็ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่แต่มันก็กลับมา600เหมือนเดิมอะ เนี่ยทุกคนนะเห็นปะ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ combo มันดูไม่ยากจริงๆถ้าแม่งจะเล่นจริงๆอะนะเกมโดดนะทุกนะ แต่ว่ากระต่ายโดดเนี่ยเรายังไม่เคยไปเล่นกันเลยนะ หรือว่าต้องลองกันสักหน่อยทุกคน 3 auto เดี๋ยวกดมือไป เอ้ยโอ้โหคูณ10 150 บาทว่ะ โอเคได้อยู่150ตอนนี้เนี่ยกำไรตกอยู่ประมาณ300กว่าบาท อ่ะโดดอีกแล้วนะโดดไป3นะรอบนี้นะ โอ้ยแต่วันนี้เนี่ยเขาโดดบ่อยจริงนะ นี่รู้สึกว่าเขาโดดมาแบบมาบ่อยนะเนี่ย บ่อยไม่บ่อยก็ ไปละ 4-5 รอบได้แล้ววันนี้นะ โอ้30 บาทไอ้เหี้ย โดดได้น่ารักมากเลย30 บาท แม่งโดดบ่อยจริงทุกคน แล้วโดดบ่อยแม่งไม่ได้แตกดีด้วยนะประเด็นนะ บางคนเนี่ยสังเกตดูแม่งโดดบ่อยชิบหายเลยแต่ว่าไม่ดูแม่งมันจ่ายดิดูโอ้โห ตัวตกตัวละ5 บาททุกคน3 5 15เบ็ดว่าใจซะหน่อยแล้วกัน นะเบ็ด10 400 บาทเราวันนี้นะทุกนะ คือนี่ไม่ได้ตามเกมอื่นมาเลยวันนี้เนี่ยแม่งตามแต่เขาเรียกว่า เล่นมาจองเวไปรอบเช้า เล่นมาจองเวไปรอบเช้าแล้วก็ หันมาเล่นแบบ รอแหละรอยาวเลยแหละรอมาเล่นบัวโดดรอบนี้นะทุกนะ ก็กำไรก็ถือว่ามีก็ไม่ได้แบบเยอะมากแต่ว่าก็พอเล่นได้นะไปแนวบ่นซะแล้วไงกู ไปเบ็ด10ไม่ออกก็ถอยลูก มาเบ็ด7ฮะเดี๋ยวไล่ลงเลยดีกว่า10 7 3 1อ่ะวันนี้ที่เราจะเล่นกัน แต่ความจริงที่ผมตั้งใจจะมาเล่นอาจจะมี1 3แล้วก็7เนาะ 5ไม่มี10ไม่มีเบ็ดอื่นไม่มีอะ มีอยู่3เบ็ดนี้ที่จะเล่นแต่ว่า เฮ้ยแม่งดูจากอาการแล้วอะ เบ็ด7ไม่ได้จ่ายสูงเท่าที่ควรนะความรู้สึกนะ รู้สึกว่าเบ็ด10แม่งจะมาดีกว่าฮะวันนี้ก็เนี่ยมีตัวเปลี่ยนมีสำรองไว้ ไม่ใช่ว่าแม่งตามเทคนิคคนอื่นมาทั้งหมดแล้วก็แบบ พอเล่นไม่แตกเหมือนเขาก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็เล่นเสีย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 เราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงนะรู้จักเปลี่ยนเบ็ดบ้างสลับเองบ้างหาเทคนิคเล่นเองบ้างว่าเอ้ยเบ็ดไหนมาเบ็ดไหนไม่มาแล้วนะ เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยมันอยู่แล้วแต่จังหวะอัตราการแตกหรือว่าเวลาโบนัสนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสูตรหมดนะไอ้พวกที่บอกสูตร 100% สูตรแบบ 99% 90% เนี่ยไม่มีจริงทุกคน ไม่มี นะ เพราะว่าคำว่าสูตรเนี่ยแต่ผมอะถามว่าใช้ไหมนะช่องผมเนี่ยใช้แล้วนะใช้คำว่าสูตรใช้คำว่าเทคนิคแต่ก็จะบอกในคลิปเสมอว่าเฮ้ยสูตรเทคนิคเนี่ยตามไม่ได้ 100% นะเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะเล่นได้ไงอย่างผมเนี่ยผมไปเล่นเทคนิคนี้อ้าวผมเล่นได้ผมมาบอกทุกคนว่าผมเล่นได้แต่ทุกคนไม่ไปตามกันอ้าวเล่นไม่แตกเล่นไม่โอ้ย700สวย ไปเล่นตามกันเนี่ยเล่นไม่แตกเล่นไม่ได้เลยเอาสูตรมึงไม่ดีสูตรนั่นนู่นนี่สูตรมึงหลอกหรือเปล่า ก็อย่างผมเหมือนกันนะผมก็ไปเล่นแบบ สูตรคนอื่นเงี้ยคนอื่นไปดูคลิปคนอื่นเอาคนอื่นแม่งเล่นแตกกันเยอะเลยว่า 2-3 พัน ผมมาเล่นมาแม่ง10 บาทยังไม่ได้เลย ก็นั่นแหละฮะทุกนะผมบอกแล้วว่าเทคนิคเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดแบบขนาดนั้นแต่ก็สำคัญอยู่ก็ต้องมีแบบในการปรับเปลี่ยนไหลเบ็ดบ้างแหละนะไม่ใช่ว่ามั่วๆซั่วๆตัวเหลงมาอยากจะเล่นอะไรก็เล่น แต่ที่หลักๆอ่ะที่เราจะแบบ เขาเรียกว่าตามจริงๆหรือว่าเล่นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกลุ่ม bonus time เท่านั้นเนาะเป็นกลุ่มโบนัสที่เขาแจ้งอัตราการแตกให้เราแหละ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรเนาะมันเป็นกลุ่มเกี่ยวกับโอ้ยเหี้ย combo นอกเยอะจังวะ โอ้ combo นอกสวยจัด มันเป็นกลุ่มที่คอยแจ้งอัตราการแตกหรือเทคนิคการเล่นนั่นแหละนะตรงนั้น คือเหมือนเป็นแบบประมาณไกด์อะบอกว่าแม่งเวลานี้อัตราการแตกเกมนี้มันเยอะนะเกมนี้มีอัตราการแตก 70% นะ 90% นะอะไรก็ว่ากันไปทุกคนนะมันอยู่ที่ทุกคนว่าจะตามกันหรือเปล่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมาถึงประมาณนี้แล้ว 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมจะไปแล้วทุกคนเพราะว่าเวลาแม่งเหลือไม่เยอะละเดี๋ยวต้องไปแล้วนะเวลามันก็ใกล้จะหมด พอใครที่อยากตามเนี่ยแนะนำว่าไปดูในตัวกลุ่มกันเองดีกว่านะผมบอกไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยแม่ง ต้องตามเวลาตอนที่ผมเล่นตอนนี้เลยนะทุกนะเพราะว่าผมก็ต้องมีเวลาเล่นและมีเวลาลงคลิปด้วยนะ ก็คือลงคลิปมันจะช้ากว่าเล่นแหละทุกนะ มันจะไปทันเป๊ะหมดได้ไงอุ้ย500โอ้โหสวย มี combo นอกหลังๆเริ่มมาดีนะเนี่ยเอาจริงๆ combo นอกหลังเริ่มมาดีฮะโดดไม่ค่อยมีแล้วแหละตอนนี้ สวยงามสวยงามทุกคน ไปก็หมด auto เท่าไหร่เท่ากัน ไม่น่าจะโดดอารุณะก็ไปจบไปที่ 2,315 บาทนะครับผมนะแล้วถ้าใครที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ้ยการเข้าตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยเข้าตรงไหนก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะ ก็เข้าง่ายๆแล้วนะไม่ได้ยุ่งยากเนาะกดลิงก์เข้าไปแล้วก็กดลิงก์อีกรอบนึงก็แค่นั้นได้เข้าตัวกลุ่มละจริงๆไม่ยุ่งยากอันนี้อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะทุกนะไม่ยากไม่ยากจริงๆฮะใครสนใจก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วยังไงเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไปด้วยนะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผม